ความเดิมตอนที่แล้ว
เจ้าจะทำอะไร เราจะประลองกันไม่ใช่เหรอ
ใช่
ฮะ
ข้าก็มาแล้วนี่ไง
โจมตีไหล่ขวา ขาซ้ายขาขวา
โอ๊ยโอ๊ยกล้าจะหินโจมตีข้างั้นเหรอ
ครั้งนี้เจ้าแพ้แล้ว
อีกสักรอบ
เอาอีกเหรอ งั้นก็มาเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย อีกรอบ
ว้าวท่านอาจารย์ เราจะไปหาสัตว์วิญญาณจากที่ไหนเหรอครับ
เอานี่ไปสิ
ขอบคุณครับอาจารย์
เข็มขัดเส้นนี้อยู่กับข้ามาสามสิบปีข้าไม่เคยตั้งชื่อให้มันเลยเจ้าตั้งชื่อให้มันสิ
งั้นข้าขอเรียกว่า สะพานยี่สิบสี่แสงจันทร์ครับ
ป่าล่าสัตว์วิญญาณไม่ใช่ใครก็เข้าไปได้ มีเพียงวิญญาจารย์ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักวิญญาณยุทธเท่านั้นถึงจะเข้าไปล่าสัตว์วิญญาณในป่านี้ได้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจ้าอย่าอยู่ห่างจากข้าแม้แต่ก้าวเดียว
ครับ
ตอนที่เจ็ด
ออกมาซะหลัวซานเผ่า อืม เตียวซานนี่คือวิญญาณยุทธของข้าเรียกมันว่าหลัวซานเผ่า หรือเรียกมันว่าซานเผ่าเฉยๆก็ได้
อ๋อ ท่านอาจารย์ นี่คือวิญญาณยุทธของท่านเหรอครับ วิธีปรากฏกายของวิญญาณยุทธสัตว์ไม่ใช่การสถิตร่างเหรอทำไมมันถึง ฮะ
เพราะวิญญาณยุทธของข้าเป็นวิญญาณยุทธแปรผัน จำเรื่องการแปรผันของวิญญาณยุทธได้ไหม ซานเผ่าก็เป็นแบบนั้นเพียงแต่การแปรผันของมันไม่เป็นไปตามที่ข้าคาดไว้ ตอนที่ข้าปลุกมันขึ้นมา ระดับพลังวิญญาณของข้ามีเพียงแค่ครึ่งขั้น ไม่งั้น มันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ ถึงจะพยายามมากเท่าไหร่การก้าวข้ามพลังไปถึงระดับสูงก็เป็นเรื่องยากสุดท้ายข้าทำได้เพียงศึกษาวิญญาณยุทธทางทฤษฎีเท่านั้น
ท่านอาจารย์ทุ่มเทขนาดนี้ แต่ซานเผ่ากลับ ขอโทษครับท่านอาจารย์ที่ทำให้ท่านเจ็บปวด
ไม่เป็นไร ข้าชินตั้งนานแล้ว ข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จักซานเผ่าที่มันได้ชื่อนี้มาก็เป็นเพราะเสียงร้องหลัวๆของมัน ส่วนการโจมตีนั้นสามารถทำได้แค่สามครั้งซานเผ่า นำทางไปสิ แมวหลากสีอายุสิบปี สาเผ่า อย่าไปรบกวนมันเลย
ฮะ
นี่คือไผ่เดียวดายอายุสิบปี ความพิเศษคือแข็งแรง การโจมตีไม่ส่งพลังแต่การป้องกันไม่เลวเหมาะกับย่างเงินครามของเจ้า
อ๋อ
แต่ข้อเสียของมันคืออายุสั้นเกินไปหาอย่างอื่นกันดีกว่า ถ้าหากไม่มีตัวเลือกจริงๆค่อยกลับมาล่ามัน
เราแบ่งอายุมันยังไงเหรอครับ
สังเกตสีของพลังวิญญาณในขณะที่เราโจมตี สีตอนที่สัตว์วิญญาณโจมตีกับสีของวงแหวนวิญญาณจะเป็นสีเดียวกันสัตว์วิญญาณอายุสิบปีมีพลังวิญญาณสีขาวร้อยปีมีสีเหลืองประมาณนั้นแหละ แต่ว่า ถึงแม้วงแหวนวิญญาณร้อยปีกับเก้าร้อยปีจะสีเหมือนกันแต่คุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นมากลับแตกต่างกันลิบลับ ตามที่ข้าศึกษามาขีดจำกัดดูดซับวงแหวนวิญญาณวงแรกน่าจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ปีภายใต้ขอบเขตนี้หวังว่าวงแหวนวิญญาณวงแรกของเจ้าจะใกล้เคียงกับขีดจำกัดมากที่สุด
อืม
นี่เป็นวิชาบังคับของวิญญาจารย์ผู้โดดเด่นทุกคน
ครับท่านอาจารย์
เพียงแค่นี้ต่อไปก็จะใช้พลังจากวงแหวนวิญญาณได้ดีขึ้น รู้ไหมว่าทำไมข้าถึงให้เจ้าโปรยผงพวกนั้น
เพื่อปกปิดกลิ่นกายของเราไล่งูแมลงหนูมดครับ
ถูกต้องแล้วล่ะ นั่นเรียกว่าผงไล่งู ในป่าสัตว์วิญญาณนี่พยายามอย่าใช้ไฟ แม้ว่าสัตว์ป่าและสัตว์วิญญาณส่วนมากจะกลัวแสงจากเปลวไฟแต่ก็มีสัตว์วิญญาณบางชนิดที่แข็งแกร่งกลับชื่นชอบแสงไฟถ้าเจอพวกมันเข้า นอกจากเจ้าจะต้องฝึกตัวเองให้แข็งแกร่งมากพอไม่งั้นตายแน่ๆ
ฮะ
หมาป่านรก เจียวซาน ยืนนิ่งๆอย่าขยับ แค่หมาป่าระดับสิบยังกล้ามากวนข้าเหรอ ซานเผ่า
ฮะ
สายลมดังสายฟ้าฟาดสนั่นฟ้าสะเทือนดินหลัวซานเผ่า โครงสร้างหมาป่ากับสุนัขเหมือนกัน เรียกว่าหัวทองแดงกระดูกเหล็กเอวเต้าหู้ จุดอ่อนของพวกมันคือเอว คอยดู วงแหวนวิญญาณจะปรากฏ เอาล่ะ ใช้พลังวิญญาณดึงเอาวงแหวนวิญญาณเข้ามาบนร่างเรา จากนั้นก็ทำสมาธิดูดซับพลังจากวงแหวนวิญญาณตอนนี้พลังของข้าไม่เพียงพอที่จะเลื่อนระดับจึงดูดซับมันไม่ได้ ภายในหนึ่งชั่วยามมันจะสลายไปเอง เสี่ยวซาน หยิบหัวไชเท้ามาสองหัวสิ ซานเผ่าใช้อาหารที่กินเข้าไปช่วยลดการใช้พลังวิญญาณของข้าได้ เพราะมันโจมตีได้แค่สามครั้งดังนั้นทุกครั้งที่เกิดการโจมตีจะต้องเติมพลังให้มันทันที
สารเผากินได้แค่หัวไชเท้าเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ การโจมตีของซานเผ่าคือการผายลม อาหารอย่างอื่นน้อยนักที่จะเร่งการผายลมได้เร็วขึ้นกินไชเท้าสองหัวหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วยามพลังที่ซานเผ่าใช้ไปก็จะกลับมา
แบบนี้ก็ได้ฮะ วิญญาณยุทธผายลมเป็นเครื่องมือโจมตีแบบนี้ได้ด้วย อาจารย์ยิ่งเป็นคนทะนงตนอยู่ด้วยในใจเขา ฮะ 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 นี่มันพิษ
อืม อืม
ท่านอาจารย์อยู่ตรงนั้น
อสุรพิษม่านถัวหลัวทำไมถึงได้มาปรากฏนอกเขตป่า หวังว่าอายุของมันคงไม่เยอะ ถ้าร้อยปีขึ้นไปแล้วก็แย่แน่ ตอนนี้มันชะลอการโจมตี เพราะมันกำลังรอโอกาส
ท่านอาจารย์ทำไงดีครับ
พิษของเจ้าม่านถัวหลัวนี่รุนแรงนัก นอกจากจะเป็นอัมพาตแล้วยังทำลายระบบประสาท เป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณชนิดมีพิษที่น่ากลัวที่สุด ว่องไวจนไม่มีอะไรมาเทียบได้ ร่างกายเหนียวทนทาน มีดดาบธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้ จุดอ่อนของมันคือปากกับตา แต่มันป้องกันสองจุดนี้ของตัวเองได้เป็นอย่างดี อยู่ข้างหลังข้าไว้
อืม
ข้าจะสอนทฤษฎีหนึ่งให้เจ้า วงแหวนมากกระดูกมากให้ปล่อยพลัง วงแหวนน้อยกระดูกน้อยให้เตรียมวิ่งหนี ส่วนกระดูกวิญญาณคืออะไรจะอธิบายอีกที ถ้าวงแหวนวิญญาณของเจ้ามีมากกว่าก็จงใช้ทักษะและพลังวิญญาณของเจ้าโจมตีคู่ต่อสู้ ถ้ามีน้อยกว่าแล้วก็อย่าได้ลังเลวิ่งหนีทันที สายลมดังสายฟ้าฟาดสนั่นฟ้าสะเทือนดินหัวซานเผา วิ่งแล้ว ก่อนที่ม่านถัวหลัวจะพัฒนาเป็นสัตว์วิญญาณพันปีทุกๆปีตัวมันจะยาวขึ้นปีละหนึ่งเซนติเมตรสารพิษม่านถัวหลัวนี่ยาวเกือบสี่เมตรแสดงว่ามันฝึกตนมาเกือบสี่ร้อยปี
เจ้างูยักษ์มันไม่บาดเจ็บเลยสักนิด
หายลมราวหมอกควันจงสะกดให้หลับไหลหลัวซานเผา พวกสัตว์ดุร้ายอย่างมันมักจะไม่มีความอดทนเราวิ่งต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะยอมแพ้ไปเอง ซานเผาสกัดมันไว้ กลับมาซานเผา เสี่ยวซานข้าจะสกัดมันไว้จงรีบหนีไปซะ ฝีมือใช้ได้ เสี่ยวซาน
มันเก่งในการป้องกันตัวเองด้วย แย่แล้ว ถ้าอาจารย์สงสัยแล้วก็
เสี่ยวซาน เสี่ยวซานเป็นยังไงบ้าง
ครับ ข้าตกใจแทบแย่เจ้างูนั่นแหละครับ
ทำไมอยู่ดีๆเจ้าถึงปล่อยมือ รู้ไหมว่าอันตรายแค่ไหน
ค่อยยังชั่วท่านอาจารย์คงไม่ทันสังเกตเห็น จู่ๆมันก็ลื่นนะครับ ท่านอาจารย์ครับข้าสะบัดมีดสั้นที่ท่านให้มาแบบมั่วๆดูเหมือนไปโดนเจ้างูยักษ์พอดี
เจ้าอาจจะแทงไปโดนจุดอ่อนของมัน เราคอยดูกันอีกหน่อยเถอะ พลังชีวิตของพวกมันทรหดยิ่งนัก คงจะไม่ตายง่ายๆ
เมื่อกี้น่าหวาดเสียวใช่ไหมต้องหาทางเพิ่มอาวุธลับให้มากขึ้นซะแล้ว
เสี่ยวซานเยี่ยมจริงๆวงแหวนของเจ้ากำลังจะปรากฏยอดเยี่ยมจริงๆเสี่ยวซาน
ท่านอาจารย์พูดอะไรเหรอครับ ท่านคงไม่ได้หมายถึงงูตัวนี้หรอกนะ
ถูกต้อง มันนี่แหละ เจ้างูตัวนี้ฝึกตนมาเกือบสี่ร้อยปีใกล้เคียงกับขีดจำกัดที่วิญญาจารย์กำหนดเอาไว้พอดี ด้วยพลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิดดูดซับได้สบาย
แต่ว่าท่านอาจารย์ครับวิญญาณยุทธของข้าคือพืชจะไม่ต้านกันเหรอ
วิญญาณยุทธพืชไม่จำเป็นต้องดูดซับเฉพาะวงแหวนวิญญาณจากสัตว์ประเภทพืช และสัตว์วิญญาณใช่ว่าจะดูดซับวงแหวนวิญญาณพืชไม่ได้ภายใต้เงื่อนไขบางอย่างทั้งสองดูดซับซึ่งกันและกันได้ ทฤษฎีนี้เป็นหัวใจหลักของความสามารถในการแข่งขันสิบประการ ที่ข้าเสนอไว้หลายปีก่อน ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้ว ข้อได้เปรียบของหญ้าเงินครามคือมันจะไม่เกิดการต่อต้านเพราะมันตัวเล็กและอ่อนแอมากจึงไม่ต่อต้านวงแหวนวิญญาณใดๆที่เจ้าได้ใส่เพิ่มเข้าไป เพียงแค่ถูกหลอมรวมเข้าไปเท่านั้นจำได้ไหมว่าเราต้องการตามหาวงแหวนวิญญาณแบบไหน
เพิ่มประสิทธิภาพความทนทานครับถ้าจะให้ดีต้องมีพิษด้วย อ๋อ ใช่แล้ว ทั้งสองอย่างนี้อยู่ในตัวมั่นถัวหลัว
ไม่ว่าจะเป็นวิญญาจารย์ธรรมดาหรือคนของสำนักวิญญาณยุทธพวกเขาต่างพากันหัวเราะเยาะและไม่มีใครเชื่อทฤษฎีหัวใจหลักความสามารถสิบประการของข้าที่ผ่านมาไม่มีวิญญาจารย์ดูดซับวงแหวนวิญญาณต่างประเภทเพิ่มพลังให้ตัวเองเสี่ยวซาน เจ้าอยากลองไหม แม้ว่าในทางทฤษฎีข้าจะมั่นใจมาก แต่ก็ไม่เคยได้ทดลองมาก่อน การปฏิบัติจริงเท่านั้นเป็นทางเดียวที่จะพิสูจน์ทฤษฎีหัวใจหลักความสามารถในการแข่งขันสิบประการที่มันยังเป็นเพียงทฤษฎีอยู่นั้นก็เพราะไม่มีใครยินยอมพิสูจน์มัน
ท่านอาจารย์ให้ข้าเป็นคนช่วยท่านพิสูจน์เถอะข้าเชื่อท่านครับ
เสี่ยวซาน เรามาเริ่มกันเถอะ นั่งขัดสมาธิ เพ่งไปที่วิญญาณยุทธ
มาเถอะ วงแหวนวิญญาณวงแรกเจ้าจะเป็นตัวตัดสินว่าข้าจะฝึกวิชาของสำนักถังได้หรือไม่และตัดสินว่าข้าจะสืบทอดวิชาของอาจารย์ได้ไหม
ไม่ว่าพลังของวงแหวนวิญญาณจะจู่โจมร่างเจ้ายังไงจงประคองสติเอาไว้
ร้อนจังเลย พลังรุนแรงเหลือเกิน หรือว่านี่จะเป็นกำลังภายใน ฮะ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว จุดตีบตันขั้นแรกวิชาเสียนทีนในที่สุดก็ทลายแล้ว อาจารย์ ท่านอาจารย์ครับเป็นอะไรไปครับ พิษ
ตัวอย่างตอนต่อไป
ลูกพี่เซียว กลัวแล้วเหรอ
รู้ไหมว่าข้าเป็นใคร
ระดับสิบเอ็ดวงแหวนอาวุธวิญญาณหนึ่งวง ไม่ว่าตำแหน่งใดในระยะห้าสิบเมตรข้าก็จู่โจมได้
วงแหวนวิญญาณร้อยปี